ขาไก่ค่ะพี่น้องขาไก่ มึงพุ่นนะ ขาหนึ่งเลยค่ะ เตรียมไก่ กำลังสิหมัก ไก่นึ่งเด้อจ้า
ใส่ ใส่ เนี่ย ผงนัวบ่ต้องใส่หลายส่ำนี้ก็แซ่บ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ซอสปรุงรส คลุกเคล้า คลุกเคล้า ค่ะ
ไก่ตำเครื่องแล้วก็คลุกเข้ากับตัวไก่เลยเด้อค่ะ
ยัดลงไป
ยัดใส่ลงไปค่ะมื้อนี้เราสิกิน นึ่งไก่อบสมุนไพรแบบว่าสมุนไพรอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะค่ะใบบักกูดบักนาวขิงข่าตะไคร้นี่แหละ นึ่งไก่อบสมุนไพร น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ มันจะออกแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆ เผ็ดเปรี้ยวหวานสามรสเลยนะคะ ได้น้ำจิ้มแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปนึ่งไก่กันเลย
หลุม
มีลมจักหน่อยค่ะ เตรียมไก่ ตั้งเตาเรียบร้อยค่ะ
หม้อข้างล่างใส่น้ำซุป
ข้างล่างก็สิมีน้ำซุปอยู่ข้างล่างค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามารอไก่สุกจั่งมากินกันเลยจ้า ว้าว สุกได้ที่แล้วเด้อพี่น้องพู้นน่ะเว้ย
เปื่อยเปื่อยเปื่อยพี่น้องเปื่อย
เปื่อยแล้ว
อู้
ไข่มันจ้า เทน้ำซุปราดลงไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรากินไก่ไปแล้ว มันสิติดคอ เฮาก็ต้องซดน้ำซุปไปนำค่ะพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยค่ะ ควันห้วยห้วยห้วย มามามาค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ ข้าวเหนียวใหม่ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวใหม่พุ้นนะ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับนึ่งไก่ค่ะพี่น้อง เบิ่งนึ่งไก่ น้ำซุปค่ะ น้ำซุปพุ้นนะ น้ำซุปนัวๆ นึ่งไก่ตัวนี้ 2 โลครึ่งค่ะ เปื่อยค่ะ แซ่บๆ นำกัน น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ พร้อมผักเครื่อง มามาเด้อ มื้อนี้แซ่บๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องตัวตุ่นกินแซ่บอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้วันหยุดพอดีว่าสามีเพิ่นหยุดเนาะ เพิ่นก็เลยอยากมากินนึ่งไก่นำค่ะ มื้อนี้เมนูเบิ่งค่ะ ไก่ตัวบักใหญ่ค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ โตนี้ว่าแม่น 2 กิโลพุ้นล่ะค่ะ นึ่งไก่อบสมุนไพรนะคะ แล้วก็สิมีน้ำซุปนำเนาะ เอาไว้ถ้ารองคอเนาะค่ะ น้ำซุปเอาไว้ถ้ารองคอนำ มามา มื้อนี้มาแซ่บๆ กับตุ่นเลยค่ะ พอดีว่ากินผู้เดียวคือสิบ่เบิดดอก มื้อนี้มีหมู่มากินนำค่ะ <laughs> สามีมากินนำ ลงมือกินกันได้เลยจ้า หักขาก่อนเลยเนาะ ขา โอ้ เปื่อยหลาย ฮ้อนๆ อยู่ค่ะ พี่น้อง ฮ้อนๆ อยู่ อ่ะ ป้าฉีกออกหน่อย ฮ้อนๆ อยู่ค่ะ ควรนะ พี่น้องจ้า อุ้ย ไก่ตัวบักใหญ่ค่ะ พุ้นน่ะ ควนทวนทวนอยู่ พวน ท่ามกลางฝนตกเด้อค่ะมื้อนี้ ข้าวเหนียวกะสิมีค่ะ นึ่งข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ อยู่ทางหลังเด้อ ข้าวเหนียวขึ้นบ่ได้ <laughs> เข้าเฟรมบ่ได้ค่ะ ข้าวเหนียวใหม่ฮ้อนๆ คือเก่าค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยกะเฮ็ดเองตำเองรสเด็ดค่ะมื้อนี้ คุณแม่เฮ็ดให้กินแซ่บๆ ซิมน้ำซุปก่อน นัวบ่ สามีเพิ่นสิเว้าบ่ค่อยเก่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้วันหยุดก็เลยว่าชวนมากินนึ่งไก่นำกันค่ะ ตัวบักใหญ่ ลงมือกินได้เลยค่ะ พุ้นน่ะ อื้อ จิ้มแจ่วค่ะพี่น้อง พวน แจ่วรสเด็ดค่ะ แบบ มีไข่ด้วย ข้างในมีไข่พร้อมค่ะพี่น้อง กินผักด้วย พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ควันห่วยๆ อยู่ จับ จักเห็นชัดบ่เห็นชัดเด้อพี่น้อง มันเป็นมืดๆ จักหน่อย บรรยากาศอยู่ครัวคือเก่าค่ะ นัวเนาะ แล้ว โอ้ย ไข่อยู่ข้างในทำไงล่ะเราทีเนี้ย พี่น้องคะ ไข่สดเลย ต้องให้ป๊าเป็นคนทะลวงไส้ไข่ออกมา ไข่ไก่ ใช้มีดไหม เอาเปิดออกเลย ข้างในมันสิอัด มันสิยัดสมุนไพรเด้อค่ะพี่น้อง จะยัดด้วยสมุนไพรนะคะ เปื่อยอีหลีค่ะ ตัวนี้ 2 กิโลครึ่งเด้อค่ะ หมักได้นัวมาก น้ำก็นัว กวนน้ำจิ้มไหม ขาไก่ค่ะพี่น้อง ขาไก่ มึงพุ่นนะ ขาหนึ่งเลยค่ะ ปลาปีกมันนะ กัดกินคำใหญ่ๆเลย เดี๋ยวมันสิบ่เบิด คือเก่าค่ะ เสียงเป็ดเสียงไก่ ซดน้ำมันนัว โอ้ย พุ้นนะ พลอยไปเบิดซุหม่อง ขอบคุณค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บ แจ่วก็แซ่บ แซ่บบ่ <laughs> คนบ่ค่อยเว้า แต่ว่าเพิ่นอยากกินนำค่ะ มื้อนี้มันโตใหญ่เนาะ แม่เฮ็ดให้ แม่ที่ตุ้นเว้าดูๆนี่คือแม่อยู่ชลบุรีเด้อค่ะ คือแม่ย่าเด้อ ตอนนี้พิกัดก็คือบ้านตุ่นน่ะอยู่ชลบุรีนะคะ แต่บ้านเกิดอยู่ร้อยเอ็ด ที่ตุ้นเว้าว่าแม่ดูๆน่ะ คือแม่ย่า แม่สามีนี่แหละค่ะ ดีหลาย เพิ่นเฮ็ดให้กิน แล้วก็เทิงหมักเทิงนึ่งให้ แล้วก็น้ำจิ้มก็เฮ็ดให้ เฮ็ดให้เบิดซุอย่างค่ะ แซ่บ ก็ผัก เฮ็ดจั่งใดคือสิงัดอันท้องออกมาได้เนาะ เอาจั่งซี้ก็ได้พี่น้อง พุ้นน่ะ ตัวบักใหญ่เนาะ พุ้น พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ โอ้ย ไข่เหี่ย พุ้น ทั้งตับ ทั้งไต ทั้งไข่ค่ะพี่น้อง เอ้ย พุ้น พุ้นน่ะ พ่อซดพวงไข่ดู อร่อย นัวมาก น้ำนัวมาก นัวเหลือค่ะ บ่ได้เว้าโอเวอร์เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ นัวคัก อบสมุนไพร น้ำจิ้มกับพ่อน้ำจิ้ม เบิ่งพุ่น เต็ม กะเพรานะ ขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ ช่องตัวตุ้นกินแซ่บค่ะพี่น้อง น้ำซุป แซ่บยัง อยู่บ้านเฮาก็คือสิพากันลงเกี่ยวข้าวเบิดแล้วเนาะ สมัยนี้สำบายใส่รถเกี่ยว เนื้อไก่ไหม ดากมันจ้าพี่น้องดากมันจ้า เบิ่งพุ่น นัวหลายบ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ แซ่บ 10 นิ้วเลยบ่ เฮียแตกได้กินข้าวเนี่ยเฮียแตก สามี <laughs> ยังไม่กินน้ำมือนี่ ไก่มันโตใหญ่เนาะเป็นตาแซ่บ กินหนังมันแซ่บ แซ่บ บ่ไงอ่ะ ผม2 โลครึ่งพี่น้อง ยังเหลือเป็นโตคือเก่าอยู่ แต่ว่าน้ำนัวมาก ให้บ่วันดุดกับบ่ได้มานั่งกินน้ำเด้อ <laughs> สดไข่ มั่งเลย เปื่อยดีอยู่ หนึ่งไปเปื่อยเลยค่ะ เปื่อยดี เป็นโตเลยค่ะพี่น้อง กินเป็นโตเลย ครับ นั่งกินอยู่ครัวสถานที่ก็เสียบ คับแคบจักหน่อย หน้าบ้านมันเสียงดัง แซ่บ เดี๋ยวทิชชู่ป้าเช็ด <laughs> เหี่ยแตกหน่อยโปกโปกอยู่ <laughs> อิ่มละค่ะมื้อนี้ โอ้ยตัวหมองใหญ่พี่น้องจ๋ามากินน้ำกันเด้อ อิ่มแล้วละกะมื้อนี้บรรยากาศอบอุ่นจักหน่อยค่ะ มีสามีมานั่งกินข้าวนำเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะคะ ฝากช่องตัวตุ่นกินแซบไว้ในอ้อมกอดทุกคนด้วย ให้ช่องน้อยๆช่องนี้ได้มีโอกาสเติบโตกับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้แซบหลายๆ อิ่มแล้วขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บาย